ผมครับผม
มา คุยกับพร้อมหน่อยหนึ่งนะวันนี้ไอ้ยกยกแรกนี่เขาโดนอะไรเรา
ก้านคอ
ก้านคอก้านคอที่ที่เขาผงะไปเลยนะใช่ไหมมีอาการนะ
โดนซ้ายก้านคอตวัดซ้าย
โอ้เต็มไหมตอนนั้น
เต็มครับ
เต็มเลยใช่ไหม
ไปดูกล้องดูอะไรได้เลยที่ว่าโดนโดนโดนเต็มตลอด
เออ พร้อมแล้วแล้วยกสามล่ะ
ยกสามก็โดนเข่าเต็มเต็มเลยอะไปดูได้เลยว่าโดนเข่าจริง
โดนเข่า ก่อนก่อนก่อนโดนเข่านี่เขาโดนศอกเราด้วยใช่ไหม
ๆใช่ก็โดนเรื่อยๆก็โดนศอกเรื่อย
อ่า
สะสมนะ
ๆครับมันโดนสะสม
จังหวะที่คู่ชกลงไปเนี่ยเรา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 คิดว่ากรรมการเขาจะไล่ไหมตอนนั้น
ไม่คิดเลยเพราะมันโดนเต็มอ่ะมันโดนแบบ
อ่า อ๋อ
เต็มเต็มเลยถ้าดูถ้าดูกล้องก็รู้ว่าโดนเต็ม
เออ อืมคือคือโดนสะสมอะนะแต่แต่เซียนมวยเขาโหดแต่ยกยกไหนยกแรกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่โดน ครับ ไม่เขาจะ
ยกแรก
เออ
ไล่ผมแต่ว่ามัน
คือเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเขาโหดไล่เราเหรอ
เขาโหมันจะไล่ผมอ่ะ ใช่
ไม่ไม่ไม่เขาโหดจะไล่น้ำเงินเขาโหดจะไล่
ไม่กับกับกับกรรมการที่มาจี้ผมนะ
เอ้ากรรมการไม่ชี้น้ำเงินเหรอ
ใช่
ไม่น้ำเงินมีอาการตอนแรกอะ
ไม่กรรมการบอกอย่าทิ้งตัวเวลาผมโดนอะไรก็อย่าทิ้งตัวอย่าทิ้งตัว
เขาบอกใครเขาบอกเราหรือเขาบอก
บอกเรา
เอ้า งงไม่แต่ว่าเซียนมวยเขาโหเขาโหน้ำเงินนะเออตั้งแต่ยกแรกเขาโหน้ำเงินตั้งแต่มีอาการละพอมีอาการปุ๊บเขาโหน้ำเงินอ๋อแต่แต่พร้อมคิดว่ากรรมการ
จ้องจะไล่เราไม่มันเลทเปิดเราก็โดนขายเบอร์ไปแล้วอ่ะพี่
จ้องจะไล่เรา
อ๋อ
เอาเหรอ
อ๋อจิตเลขเราโดนขายมือแล้วก็โหเราและที่เราไม่ได้อาวุธโหน้ำเงินมั่ง
ใช่ ใช่
<laughs> วันงั้นนะพี่ออส
เออเขาโหเขาโหน้ำเงินตั้งแต่ยกแรก
ไม่ตอนน้ำเงินโดนอาวุธกับโหน้ำเงินครับผมอ่า
ใช่โหเงินแล้วแล้วแล้ว
ทีแรกโหแดงก่อนอ่า
เออแล้วแล้วโหโห
โมโห
โห
เลย
เรา
ค้ำอ่ะโหค้ำอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วแล้วยกสอง
ว่ามาตัวไม่ดีประมาณนั้นนะครับผม
ยกสองก็โหเงินนะ
ใช่
อ่ามาโดนอาวุธ
สังเกตที่มุมดิมีพี่สิทธิ์พี่ใครเข้าไปเยอะแยะ
ครับ
เออเข้าไปเข้าไปบอกเงินแล้วแล้วยกสามก็โหเงินนะ
คือ เรื่องของเรื่องอ่ะเรามาตัวไม่ดีประมาณนี้มันอ่า
นะ
เขาว่าเรามาไม่ดีอ่ะพี่
ขายเบอร์อ่าเขาเลยโหค้ำเรา
อ๋อ
ใช่
ทีนี้เรามาทำได้ก็มาโหน้ำเงิน
แล้ว
เออ
บ้าง
แล้วพอ
อย่างนี้มันไม่
แล้วพอกรรมการไล่คู่ชกลงนี่เรารู้สึกยังไงเสียใจไหมว่าไม่ได้รับการชัยชนะอ่ะอ่ะ
มันตั้งใจซ้อมมานานแล้วเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนไม่ต่อยแล้วตั้งใจซ้อมมาตลอด
อ๋อ เออ อ๋อฟอร์มล่าสุดเลยชกที่ชอใช่ไหม
อ่าชนะวันนั้นนะ
สุปาตินีครับชนะครับครับ
ที่ชนะใช่ไหม อ่าตอนนั้นจำได้อยู่จำได้อยู่
ชื่อเดิมเราอะไรมาก่อน
กิติชัยสาธิต
อ่ากิติชัยที่เขาเก๋าครับผม
อ่าเก๋ชัยสาธิตทีทีดีไง
สาธิตดีครับ
เอ้า ไว้นี้ เราก็ถือว่าเราเนี่ยไม่มีการตัดสินอะนะแต่ว่าเขานี่ก็คือต้องสอบสวน อ่ะมีอะไรบอกแฟนมวยไหมบอกให้เลยอ่าบอกให้เลยนะอยากพูดอะไรก็พูดได้เลย
ระบายได้ครับผม
อ่าคือเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวกับการไล่ครั้งนี้อ่า
ผม ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ
อ่าเพราะว่า
เจอกันแบบนี้ มันไม่เคยเจอเพราะมาเจอก็
อ่า
มันตั้งใจซ้อมมาเป็นเดือนสองเดือนอ่ะ
อืม
แล้วพอมาเจอก็ ไม่อยากต่อยเลย
เออเอาเอาใหม่นะน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะตั้งใจตั้งใจมันไม่เกี่ยวกับเรากรรมการไล่นะกรรมการไล่ไม่เกี่ยวกับเราเลยโอเคตั้ง
โอเคครับผม โอเคนะครับนี่ก็บรรยากาศหลังเกมของเจ้าพร้อมนะครับหรือว่าเจ้า